ผมเยอะเพราะว่าร้อน
มันร้อนนะดิ
ร้อน
เป็นเกยเองส้มตำบอกรถเมื่อวานโอ้ยรถเมื่อวานจำไม่ได้
อย่าให้สั้นเกินนะ อย่าให้สั้นเกินแล้วค่ะ คนมันสู้
ใครวะ
ว่าคนกินส้มตำอีกอ่ะรถเมื่อวานโอ้ยเมื่อวานฉันจำไม่ได้
เดี๋ยวกันเดี๋ยวซอยกัน เดี๋ยวที่วันที่4ก็ต้องไปศาลนั่นแหละไป ต้องเอาทนายเก่ามาบอกว่า เรื่องที่อะไร มาซอยกันนะครับทุกคน ลูกค้าบอกร้อนเบื่อ skinhead ไปดีมั้ง <laughs> เดี๋ยวกลับบ้านไปไม่รู้ใครเป็นผัวเป็นเมียจำกันไม่ได้อีก เมื่อวานเด้งหน้าหน้ากันป่ะล่ะ
ไม่ได้เต้น เขาไม่ได้เชิญ
ไม่ได้เชิญนะ
ไปเลย
ไม่โอ้ไม่ใช่ไปคนละงาน โอเคเนี่ยประมาณนี้นะ ไม่สั้นไม่ยาวนะ ฮะ
อย่าให้สั้นเกินนะคะ
เนี่ยแค่นี้แหละถ้าสั้นกันนี้ก็ไม่ได้เรื่องอะไม่สวย เอาแบบเสยๆอย่างที่ว่าที่ตัดให้ ถ้าเกิดว่าตัดยังไม่ทันยาวเนี่ยมันก็จะรู้ว่าทรงอันไหนใช่ป่ะถ้าปล่อยยาวจำไม่ได้หรอก นี่เราก็ไล่ไปเลยนะฮะ ทรงเนี้ยมันแสกกลางไม่ใช่เหรอแม่มึงใช่ป่ะ
ใช่
มันก็สบายสบาย ทรงเสย ไม่ต้องสั้นเกินพอดีพอดี ไปซื้ออะไรกันมาเลย
ไปฉีดยา
โอ้พี่ยัง อันนี้ก็นี่นะซอยไล่อย่างนี้เลยโอเค ตัดข้างเดี๋ยวเราก็ไปไล่ข้างทีพอซอยก็เริ่มดีดเดี๋ยวมันก็เข้าท่านะเข้าทรง เพิ่งจะสระมาเลย ยังเปียกอยู่เลย อันนี้เราซอยแบบไม่ต้องหนีบเลย ไล่สวย
ลูกสาวไปไหนล่ะ
ไปโรงเรียนกันหมดแล้ว
น้องวิวก็ไปแล้วเหรอ
อยู่บ้านนี่แหละ มันหยุดไม่เหมือนกันหรอกมหาลัยกับไอ้นี่ โอเคข้างหลังเราก็จัดการเรียบร้อยนี่ก็ข้างหน้าข้างๆนะ เอาแค่ครึ่งหูพอนะ เราไม่ต้องเอาสั้นนะ
ยังมีทู่แล้วค่ะ
เอาเปิดหูหรือจะครึ่งหูหรือว่าจะไงดี
มันต้องเปิดหู
ไม่ต้องเปิดหูเอาอย่างเงี้ยไล่ๆต้องบอกเลยว่าจะเอา หูไว้ หรือจะเปิด หรือจะไม่เอาหูไว้ <laughs> นี่แหละประมาณนี้แหละ พอปิดมันก็กระบังนิดๆยาวเกินก็ไม่สวย ปัดไม่ขึ้น มาอย่างแรงนึกว่ามาดัดผมจำไม่ได้ อันนี้เราก็โยกมาอย่างนี้นะฮะ ตัด แป๊บเดียวละแซงให้ เล็บขบต้องแช่นานๆหน่อย ไม่เห็นมาทำเล็บบ้างเลยแม่มึง
โอ้ไปไหนแล้วอยู่ไรอะสิ
อยู่ไล่ก็สวยได้ ทาเล็บให้แดงไล่จะได้ ไอ้นี่ สดชื่น เอาแบบไม่ต้องถึงตาแค่คิ้วเนาะข้างหน้านะเดี๋ยวจะรำคาญ แต่ก่อนนี้ผมแข็งมากเดี๋ยวนี้นิ่มได้ไงอะป้า แต่ก่อนเส้นแข็งปัดไหนก็ไม่ไปนะ
เปลี่ยน อืม
เนี่ยประมาณนี้ดูเห็นป่ะสวยป่ะนี่ดูกระจก พอไหมแค่เนี้ย นู้นดีกว่าอันใหญ่
อืม
พอไหม
ไม่ยากเลยเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหมแต่เมื่อกี้บอกว่าสั้นเกินไม่สวยอันนั้นข้างหลังนะแม่
มันยาวนะ
ไม่ใช่ตัวเองต้องเดี๋ยวต้องเอาผ้าออกก่อนแล้วก็ดูว่าเมื่อกี้บอกยาวสั้นมากเอาไงวะเนี่ยแม่กู เดี๋ยวค่อยเอาออกเดี๋ยวข้างๆก่อน ไม่เมื่อกี้บอกว่า ยาวสั้นมาก เดี๋ยวสั้นเกินไม่ดี แนวยาวหน่อย
ไม่ใช่สั้นขนสูง ปริง
ก็ใช่นี่มันไม่ยาวหรอกแกต้องเอาผ้าออกไปจับอย่างนั้นไม่ได้หรอกเดี๋ยวไปดูกระจกก่อน ไปดูกระจกก่อนว่าโอเคหรือเปล่า นะปัดแค่นี้กำลังดีอะ แล้วผมสองข้างมันก็ไม่เหมือนกันบางข้างก็ดีดเป็นเพราะอะไร
ไม่เลย
นอนทับ <laughs> นอนทับเลยนะใช่ปะล่ะ เอาเสยอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะพอดีนะ โอเคปะ ข้าง เปิดหูไปไหมครึ่งหนึ่งดีไหมครึ่ง
ไม่เอานี่ไม่เล่นไปเลยเนี่ย
ไม่ใช่ไม่แหลมมันดีมันที่มันไม่ได้แหลมหรอกแต่มันดีดไงเข้าใจไหม ที่เราแบบว่าเราไม่ได้เซตไง
ก็มันดีเนี่ย
ก็มันแน่นอนอยู่แล้วผมงอนเดี๋ยวไปดูข้างหลังจะเบาเหงียนซ้ายเหงียนขวาไม่ได้เรื่องหรอกต้องไปดูกระจกเลย ถ้าอย่างนี้เดี๋ยวก็กลายเป็นว่า จับไม่ได้ไง ต้องไปดูชัดๆเลย มันงอนอยู่แล้วผมเราเหมือนอยากส่งนิดๆเราสั่งมาใหม่ๆใช่ปะล่ะ เดี๋ยวไปดูข้างหลังก็โอ้โหนี่ก็ติด ไปดูข้างหลังนู้นก่อนกระจกนู้นแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกัน โอเคนะ นี่ไล่เพราะผมเขาอะเป็นคนคอยาวถ้าซอยสั้นมันจะนั่นไปจับอย่างนี้ก็ยาวหมดแล้วไม่คุณรุนช่อง อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคนสวยบ้านใหม่ บ๊ายบาย